สวัสดีเทรดเดอร์และนักลงทุนที่รัก ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือโครงการของเรา ดูคำอธิบายสำหรับแบบฟอร์มช่วยเหลือ ตอนนี้เรามาดูผลการดำเนินงานของบริษัทในปัจจุบันการ Linde PLC Ticker LIN การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 31 พฤษภาคม 2024 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Linde PLC อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Chemistry มีองค์กร 57 แห่งมีส่วนร่วมในการเปรียบเทียบและนี่เป็นตัวแทนมาก เริ่มจากข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน หากต้องการคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอเชิญคุณมาพิจารณาตัวชี้วัดทั้งหมดของบริษัทให้ละเอียดยิ่งขึ้น การเข้าถึงฐานข้อมูลด้วยโครงสร้าง ticker ของบริษัทนั้นฟรีและไม่มีค่าใช้จ่าย ขอบคุณมากสำหรับการโพสต์ใหม่และการสนับสนุนอื่นๆทั้งหมดนี้มีประโยชน์อย่างมากในการทำงานต่อไป เอาล่ะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลย มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Linde PLC มูลค่า 206.76 พันล้านดอลลาร์ และมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 569 พันล้านดอลลาร์ Linde PLC LIN คิดเป็นสัดส่วน 36.363% นี่เป็นหนึ่งในผู้นำในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 38.93 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 202 พันล้านดอลลาร์ Linde PLC LIN คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 19.281 เมื่อเปรียบเทียบหุ้นที่ครอบครองในตลาดหลักทรัพย์และการแปลงเป็นทุนในงบดุล เราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Linde PLC ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดอยู่ที่ร้อยละ 36.363 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือร้อยละ 19.281 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดร้อยละ 47 การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามงบดุลขององค์กรในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน ภาระหนี้ของบริษัทที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า 20.243 พันล้านดอลลาร์ การแปลงหนี้ตามบัญชีคิดเป็น52%ของทุน ส่งผลให้ระดับหนี้สินทางการเงินของบริษัทยอมรับได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรคือ 33.4 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยที่ 32.4 ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยถึง 3% การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้กำไรโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 6,310 ล้านดอลลาร์ รายได้ล่วงหน้าในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 7,851 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขปัจจุบันถึง 24.4% การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อการขายของบริษัทคือ 6.3 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยที่ 1.9 สูงกว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยถึง 232% การประเมินราคาตลาดต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ไม่ดี -1 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมามีจำนวน 32,760 รายได้ล่วงหน้าในอีก 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 40,760 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าปัจจุบันถึง 24% การประเมินตัวบ่งชี้รายได้ในอนาคตที่คาดหวังโดยเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทประเภทย่อย ดี 0.5 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ร้อยละ 19.3 โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ร้อยละ 5.8 ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 13.5 การประเมินความสามารถในการทำกำไรเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 16.036 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 127% ข้อเท็จจริงนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างราคาตลาดปัจจุบันของบริษัท Linde PLC LIN มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่ จำนวนทุนการตลาดต่อพนักงานขององค์กรเท่ากับ 3,118,000 ดอลลาร์ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อย 1,375,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและตัวชี้วัดขององค์กรคือร้อยละ 126.8 การประมาณปริมาณเงินทุนในตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 95.1 พันดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อย 42.5 พันดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 124% การประมาณกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย D 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งการขายต่อพนักงานบริษัทอยู่ที่ 494,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย 734,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 49% การประมาณยอดขายต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ 1.2 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 3.9 นี่คือการประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการบีบตัวสั้นๆ ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 43 ให้กับบริษัท Linde PLC LIN ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RC 14 คือ 49% โดยเฉลี่ยแล้วหุ้นประเภทย่อยจะถูกเสนอราคาใกล้เคียงกับหุ้นของบริษัท Linde PLC เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Linde PLC และการแชร์หมวดหมู่ย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Linde PLC มีพลวัตร้อยละ 21.2 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดย่อยร้อยละ 29.2 สิ่งนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรอย่างแน่นอน แต่เราต้องจำข้อเท็จจริงนี้ไว้ ผลลัพธ์ 0 จาก 10 คะแนนคะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ 1.8 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาโดยรวม เราสังเกตได้ว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมคือ 0.3 จุด เทียบกับคะแนน 0 คะแนนสำหรับ Linde PLC LIN ไปที่ตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่าลิงก์ไปยังตารางนั้นอยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดอยู่ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ อันเป็นผลมาจากการวิเคราะห์ Linde PLC LIN ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ อย่าเปิดคำสั่งซื้อเนื่องจากข้อเท็จจริงที่ว่า Linde PLC LIN ไม่ใช่บริษัทที่มีมูลค่าต่ำที่สุดในประเภทย่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้และสำหรับการใช้ข้อมูลและระบบอ้างอิง GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่ดีที่สุดในโลกอย่างแท้จริง